ย้อนรอยข่าวดังของวงการเพลงวันนี้ ขอพาท่านผู้ชมผู้ฟังย้อนกลับไปปี 2556 ได้มีข่าวใหญ่ติดหน้าหนึ่งของสำนักข่าวแทบทุกสำนัก และเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความประหลาดใจ ตื่นเต้น ตกอกตกใจแก่แฟนเพลง และคนในวงการเพลงไม่น้อย นั่นคือข่าวตำรวจชลบุรี บุกจับนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง ไหมไทยใจตะวัน คาเวทีคอนเสิร์ต ย่านพัทยาเหนือ หลังนำเพลงแกรมมี่ไปร้องโดยไม่ได้รับอนุญาต เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2556 เวลา 23:40 น.ขณะที่พันตำรวจโทช่วงโชติมงคลธนายุทธพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเข้าเวรทำหน้าที่อยู่นั้นนายประสิทธิ์ประเสริฐกิตติกุลตัวแทนของบริษัท G Patent จำกัดผู้รับมอบอำนาจช่วงจากบริษัท GMM Music Publishing International จำกัดกับพวกรวม7บริษัทได้เดินทางเข้าแจ้งความว่านักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังไหมไทยใจตะวันหรือนายมนชัยรักษาชาติอายุ 45 ปีอยู่บ้านเลขที่ 164 หมู่ 10 บ้านหัวแห่ตำบลธัญญาอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นำเพลงที่บริษัทเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มาร้องเผยแพร่บนเวทีคอนเสิร์ตพระเอกใหญ่ไหมไทยใจตะวันปะทะก้านตองที่จัดขึ้นริมถนนพัทยาสาย 3 โดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งนี้ก่อนจะหมดสัญญาทางแกรมมี่ได้ส่งหนังสือแจ้งเตือนถึง3ครั้งแต่ไม่มีการตอบกลับมาแต่อย่างใดขณะที่นายมนชัยยังรับงานแสดงคอนเสิร์ตด้วยตนเองและร้องเพลงของค่ายแกรมมี่ทำให้ค่ายเพลงได้รับความเสียหายหลังรับแจ้งจึงประสานพันตำรวจโทพงศวัสดิ์วงวานสารวัตรสอบสวนพันตำรวจตรีโกวิทสวัสดิ์มงคลพร้อมกำลังตำรวจสภ.เมืองพัทยาและตำรวจจังหวัดชลบุรีประมาณ10นายเดินทางไปยังบริเวณริมถนนพัทยาสาย 3 ตรงข้ามร้านอัมพรซีฟู้ดย่านพัทยากลางหมู่ 9 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงเพื่อตรวจสอบเมื่อไปถึงพบว่าคอนเสิร์ตดังกล่าวได้ล้อมรั้วเก็บเงินค่าเข้าชมในอัตราผู้ใหญ่120 บาทเด็ก50 บาทและชาวต่างชาติจำนวน150 บาทส่วนภายในงานมีแฟนเพลงทั้งไทยและต่างชาติมาร่วมชมคอนเสิร์ตประมาณ 1,500 คนทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายมาเล็กน้อยในระหว่างนั้นนายมนชัยหรือไหมไทยกำลังร้องเพลงถูกทิ้งที่พัทยาเป็นเพลงสุดท้ายก่อนที่จะลงจากเวทีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ด้านล่างจึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มแต่นายมนชัยกลับเดินหนีไปขึ้นรถบัสประจำวงและพยายามหลบหน้าผู้สื่อข่าวที่ไปรอบันทึกภาพอยู่ต่อมาตำรวจได้ขึ้นไปเจรจาจนกระทั่งนายมนชัยยอมมอบตัวแต่ขอร้องไม่ให้ผู้สื่อข่าวถ่ายภาพเพราะเกรงว่าแฟนเพลงจะแตกตื่นจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวขึ้นรถออกไปทางด้านหลังเวทีมาทำการสอบสวนที่สภ.เมืองพัทยาจากการเจรจาพูดคุยกับบริษัทกว่า30 นาทีเบื้องต้นไหมไทยใจตะวันได้ยกมือไหว้และกล่าวขอโทษตัวแทนบริษัทและแฟนเพลงที่ตนเองทำไป โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ส่วนงานคอนเสิร์ตครั้งต่อไปที่จังหวัดระยอง ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงเย็นของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2556 อาจจะต้องยกเลิกกับทางผู้ว่าจ้าง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะทำเรื่องขอประกันตัวต่อไป โดยนายมนชัยหรือไหมไทยใจตะวันเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากตนออกจากวงสิงห์อีสานได้เข้ามาเป็นนักร้องในสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ประมาณ 6 ปี และเพิ่งจะหมดสัญญาในวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา ต่อมาตนก็ได้ตระเวนไปร้องเพลงในคอนเสิร์ตตามจังหวัดต่างๆ กระทั่งทางบริษัท GMM Grammy มีหนังสือมาเตือนว่าไม่ให้นำเพลงที่แกรมมี่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไปร้องเผยแพร่ เนื่องจากไหมไทยหมดสัญญากับทางบริษัทแล้ว และหากจะนำไปร้องก็ต้องไปพูดคุยกันอีกครั้ง แต่ตนไม่มีความรู้เรื่องนี้และไม่มีฝ่ายกฎหมายประจำวง จึงได้นำเพลงมาร้องโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ จึงอยากกราบขอโทษและขอขมาผู้บริหารบริษัท และจะขอเข้าพบเพื่อพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยในเรื่องคดีภายหลัง ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยว่าคดีนี้สามารถยอมความกันได้ หากทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ถือว่าคดีนี้สิ้นสุด จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน และอนุญาตให้นักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกไปเป็นวงเงิน 100,000 บาท ในเวลาต่อมามีรายงานข่าวความคืบหน้าเรื่องนี้ว่าเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2556 บริษัท G-Patent ได้มีหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงที่สืบเนื่องเหตุการณ์ดังกล่าวว่าที่ผ่านมาบริษัทได้ให้ความสำคัญและรณรงค์เรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์มาโดยตลอดสำหรับกรณีนี้ไหมไทยใจตะวันได้ทำการเปิดแสดงคอนเสิร์ตและใช้ผลงานเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้เข้ามาขออนุญาตใช้เพลงเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของบริษัทโดยนายกษมะอดิศัยปัญญาผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนธุรกิจเพลงบริษัท GMM Grammy กล่าวว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวก่อนหน้านี้ทางบริษัทได้ดำเนินการทุกส่วนแล้วเช่นการแจ้งเรื่องการขอใช้งานเพลงของบริษัทซึ่งบริษัทมีหน้าที่ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้ผู้สร้างสรรค์งานเพลงโดยปกติแล้วเมื่อศิลปินนั้นหมดสัญญาศิลปินกับบริษัททางบริษัทก็จะแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในส่วนของไหมไทยใจตะวันนั้นหากต้องการใช้งานเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทก็สามารถทำได้เพียงเข้ามาขออนุญาตและทางบริษัทออกหนังสืออนุญาตให้เป็นลายลักษณ์อักษรก็สามารถนำไปใช้ได้กติกาการขออนุญาตใช้ลิขสิทธิ์เป็นกติกาสากลใช้กันทั่วโลกอยู่แล้วสำหรับกรณีของไหมไทยนั้นเบื้องต้นไหมไทยก็ยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะเข้ามาเจรจากับทางบริษัทซึ่งหากตกลงกันได้คดีนี้ก็สามารถยอมความกันได้ทั้งนี้ในปัจจุบันศิลปินในสังกัดยังต้องขออนุญาตและจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับผู้สร้างสรรค์งานเพลงดังนั้นกรณีที่ศิลปินหมดสัญญาก็ควรต้องปฏิบัติตามเช่นเดียวกันส่วนการใช้งานเพลงซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทนั้นหากผู้ใด มีความประสงค์ที่จะใช้งานอันเป็นลิขสิทธิ์และหรือสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาใดๆเพื่อการแสดงไม่ว่าจะภายในประเทศหรือต่างประเทศจะต้องขออนุญาตและได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากบริษัทก่อนทุกครั้งหากศิลปินนำงานที่เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทไปใช้โดยไม่ได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากบริษัทก่อนล่วงหน้าถือว่าศิลปินนั้นมีเจตนาละเมิดงานอันเป็นลิขสิทธิ์ซึ่งบริษัทจะดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ของบริษัททั้งในทางแพ่งและทางอาญาต่อไปสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็ลงเอยด้วยดีเมื่อไหมไทยหัวใจศิลป์ซึ่งเป็นชื่อใหม่ของไหมไทยใจตะวันหลังหมดสัญญากับแกรมมี่โกลด์ได้เดินทางไปที่แกรมมี่เพื่อขอใช้ลิขสิทธิ์ไปทำการแสดงอย่างถูกต้องโดยเดินเครื่องจัดเต็มคอนเสิร์ตเปิดวงฤดูกาลปี 2556 ถึง 2557 เน้นแสงสีเสียงสุดตระการตาพร้อมเพลงดังจากแกรมมี่และในเวลาต่อมาผ่านไปหลายปีในวาระฉลอง 25 ปีแกรมมี่โกลด์ไหมไทยหัวใจศิลป์ก็ได้หวนมาร่วมงานกับแกรมมี่โกลด์อีกครั้งเพื่อร่วมในโปรเจกต์ใหญ่ 25 ปีแกรมมี่โกลด์ 25 ปีแห่งความผูกพันฉันและเธอซึ่งไหมไทยเป็นหนึ่งใน 13 ศิลปินที่หมดสัญญาไปแล้วและได้กลับมาร่วมงานอีกครั้งโดยมีนักร้องหลายคนที่หมดสัญญาแล้วก็กลับมาร่วมงานนี้เช่นกันอาทิเท่อุเทนพรหมินทร์ดวงจันทร์สุวรรณีออสโอภาสเอกราชสุวรรณภูมิเอกพลมนตรการพรชัยวรรณศรีเป็นต้นโดยในโปรเจกต์นี้ไหมไทยได้เลือกเพลงดังกลับคำสาลาของไหมภิรมย์พรมาร้องใหม่ในแบบฉบับของไหมไทยเองถือได้ว่าข่าวนี้ในช่วงเกิดขึ้นสดๆใหม่ๆร้อนๆอาจดูเป็นเรื่องน่าตกใจและดูร้ายแรงแต่ดังคำกล่าวว่าปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอในที่สุดแล้วเรื่องราวก็คลี่คลายและจบลงอย่างลงตัวกันทุกฝ่าย